โอเคครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับน้าพามาชม BMW นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์5นะครับ นี่ฮะ ก็เป็นไฟท้ายแต่งนะครับ ข้างนี้ปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ดี ส่วนข้างนี้มาด้วยอาการนะครับ น้ำเข้านะฮะนี่ฮะสังเกตได้เลยฮะเป็นเหงื่อ สังเกตตรงนี้นะฮะนี่ฮะเป็นเหงื่อ เนี่ยโคมโดนน้ำเข้าแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เนี่ยฮะเป็นเหงื่อนะฮะ เหงื่อจะเป็นเหงื่อไอน้ำนะเห็นไหมครับ รอบตัวเลยนะฮะด้านล่างนะครับ ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะจะให้ดูในที่มืดๆจะได้มองชัดๆนะแบบนี้ฮะ นี่ฮะขึ้นตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้ นะครับ ด้านข้างนี่ขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งแถบเลย นะด้านข้างทั้งแถบเลยนะครับ แบบนี้ฮะ ด้านล่างก็มีปะปลายนะครับ เดี๋ยวทำการซ่อมแก้ไขนะครับ ด้านหลังก็จะมานี้ฮะทึบๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำการซ่อมนะครับ แก้ไข เอาน้ำออกนะครับ แบบนี้ ปิดนะครับไม่ให้ไอน้ำเกิดขึ้นนะครับ หรือให้พยายามเหลือน้อยที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะครับ โดยที่โคมไม่ช้ำมากนะครับ เดี๋ยวรอรับชมตอนงานเสร็จครับ โอเคครับมารับชมนะครับ หลังจากที่เรา แกะออกมาแล้วนะครับ เราจะแยกชิ้นแบบนี้เลยนะครับของ BMW นะฮะอันนี้เป็นโคมแต่งนะครับ BMW แต่งมาแล้วนะครับ เป็นโคมสำเร็จนะครับ เป็นของไต้หวันนะฮะเราถอดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับ ในส่วนของน้ำ อุดนะครับ ทุกจุดที่น้ำจะเข้าได้ไม่ให้เป็นเหงื่อเป็นไอนะครับ เดี๋ยวประกอบกับใส่รถเดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งครับโอเคครับ หลังจากที่เราแก้ไขน้ำเข้าโคมเรียบร้อย ประกอบกลับไปในรถแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ช่างทดสอบนะครับ อันนี้เราทดสอบน้ำแล้วนะครับ ไม่มีเหงื่อขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ เคลียร์หมดเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ เนี่ยนะฮะพอช่างแบบเหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องก็จะได้เห็นไฟขึ้นแบบนี้ฮะ ผมชัดแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ BMW นะฮะ สำหรับใครที่ ใช้ไฟท้ายนะครับมีอาการ น้ำเข้านะครับ เป็นเหงื่อแบบนี้นะครับ เรารับแก้ไขนะครับ เรารับแก้ไข ก็ส่งมาได้นะครับ หรือไม่ก็เอารถมาจอดเลยนะครับ เราแก้ไขให้ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ